สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ น้องดวงรัตน์ตลาดไอยรา ขายเต้าหู้ให้กากถั่วเหลืองมาอีกแล้ว ขอบคุณมากๆนะจ๊ะน้องดวงรัตน์ นี่เปลือกกล้วยก็ของน้องดวงรัตน์ กับน้องเบลหมักไว้นานแล้วนะ นี่ เทเลย เติมไนโตรเจนหน่อย มีโพแทสเซียมมีไนโตรเจนนะ ได้มาก็ทำคลิปได้มาก็ทำคลิป บางทีก็ไม่ได้ทำเหมือนกัน แต่ส่วนมากก็จะทำคลิป นี่เห็นป่ะ เนี่ยหมักรวมกันอย่างเงี้ย จริงๆนะหมักกากถั่วเหลืองเนี่ยมันไม่ยากหรอก ขอให้มีนมเปรี้ยว มีกี่ กิโล เอามาใส่กระมังไปประมาณนี้แหละสามสิบสี่สิบลิตร เติมนมเปรี้ยวไปขวดหนึ่ง หมักสามวันก็ใช้ได้ละ เนี่ยหมักไว้ในนี้เลย ถ้าน้ำตาลทรายถึงใส่น้ำตาลทรายอีกก็จะไม่ค่อยมีกลิ่น น้ำตาลทรายสักโลนึง แต่ถ้าจะหมักกันจริงๆก็ เอ่อกากถั่วเหลืองสามกิโลต่อน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลนมเปรี้ยวหนึ่งขวด หมักยิ่งนานยิ่งดีนะ เวลาจะใช้ก็หนึ่งกระบวย หนึ่งกระบวยหนึ่งขันน้ำ ตักใส่ กระมังใส่น้ำประมาณนี้แหละ เท่ากันกระมังเท่ากัน แล้วก็ตัก ใส่หนึ่งกระบวยใส่น้ำให้เต็มแล้วก็รดราดพืชผัก ต่างๆให้หมด ทำอะไรกันนะเด็กๆฮะทำอะไรกันลูก ฮะฟิงอ้วน อาบน้ำแล้วเขายังชั่วหน่อย หอม เห็นไหม มีอะไรก็ใส่หมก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 ไว้ในวงบ่อซีเมนต์ มะนาวมะนาวเนี่ยพวกมะนาวที่อยู่ในกระถางพืชผักต่างๆที่อยู่ในกระถาง เอ่ออีกไม่นานเขาก็จะหมดอายุไข เราก็ยังไม่รู้จะปลูกอะไรทดแทนนะโซนนี้นะเป็นโซนมะนาว มะนาวเป็นดอกพิเศษ ทำสาวไปก็หลายรอบแล้ว นะอ้วนนะอ้วนสวัสดีงับก่อนสวัสดีงับ เนี่ยหอยทากมันกินหอมแย้แม่บีปลูกผักไปตั้ง เกือบหมดเลยเห็นป่ะ ตอนแรกขึ้นมาเต็ม ไปหมดเลย หอยทากยังไม่ยอมจำศีล อันนี้เดี๋ยวต้องมาตัดแต่งตัดยอดแล้วอันนี้มะนาวแป้นดกพิเศษเอ้ยมะนาวแป้นชฎาพรนะจ๊ะ เราก็เอาหนานเฉาเว่ยมาปักมาทิ่มไว้ด้วยเอาไว้ใส่ บำรุง นอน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  เอาอากาศหนูมาทิ่มไว้ด้วยพวกพืชผักขมๆ เอามาใส่ไว้ ไล่แมลงหวี่ขาวไล่แมลง ป้องกันโรคดี อันนี้ โดนล้อไปหมดแล้ว อันนี้เป็นกิ่งมะนาวที่เราปักชำตั้งแต่กิ่งเขาเล็กๆกิ่งเล็กๆจนกิ่งเขาใหญ่แล้วเห็นปะ เห็นปะกิ่งเขาโตแล้ว จากกิ่งเล็กๆเล็กนิดเดียวเองเล็กนิดเดียว วินิ้วเลอะเทอะ เนี่ยจากกิ่งเล็กๆที่เป็นกิ่งปักชำแบบควบแน่นน่ะ เลอะแต่ เช้า นี่ นี่อ่อมแซบอ่อมแซบ อ่อมแซบหรือตำลึงหวานเบญจรงค์ห้าสี บุษบาริมทาง หรือ เดี๋ยวกัน มีอะไรอีก เขาจะมีห้าสีนะ ของเราขายสีเดียวเองสีเหลือง เรามีหมดแล้วชมพูอ่อนม่วงอ่อน เหลือง เออเหลืองไม่มี เนี่ยต้นนี้ก็ดูไม่ค่อยดีแล้วล่ะ คือทำสาวไปแล้วก็ยังไม่ค่อยจะดูดีเท่าไหร่ อยู่ในกระถางในวงบ่อซีเมนต์นะ ใกล้หมดอายุไขแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งมีชีวิตเหมือนไอ้ไอ้ตัวนั้นน่ะนอนเป็นขนมปังเลยเฮ้ย ขนมปังแล้วหนอนด้วงนะฮะ ฮะ ลูกโตยัง อีกหน่อยก็คงได้ปลูกอย่างอื่นนะโซนนี้นะ โซนเนี้ย ถ้าเกิดมะนาวเขาหมดอายุไขไปแล้วเนี่ยเราก็ปลูกอย่างอื่น ปลูกผักได้เลยนะ โดนแดดสักครึ่ง วัน ก็โดนแดดเยอะอยู่นะเนี่ย อืม ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในกระถางเดี๋ยวก็จะ หมดอายุไข นี่เอ่อ มะเฟืองหวาน สองต้น มะขาม มะขามยักษ์ในกระถาง อะไรที่มันอยู่ในกระถางไม้ผลต่างๆ เดี๋ยวเขาก็จะ อยู่ได้ไม่นานเดี๋ยวเขาหมดอายุไขของเขา เราก็จะเล็งว่าจะปลูกอะไรปลูกผักก็ดีเนี่ย สมมติเขาหมดอายุไขไปหมดแล้ว ปลูกผัก เพราะว่าเรา มีมะนาวแป้นดอกพิเศษที่เราตอนกิ่งเองโซนนู้น โซนนู้น ก็พอให้ได้กินเก็บกิน แต่เราก็มีส้มจี๊ดแล้ว จ๊ะเอ๋ น้ำหมักของเรามีทั่วเลยแน่เห็นป่ะน้ำหมักเศษอาหาร เดี๋ยวกัน นี่น้ำหมักปลา นี่น้ำหมักปลา แหม เห็นป่ะน้ำน้ำหมักเศษอาหารจะใส่ปลาไปด้วย น้องดวงรัตน์เอามาให้ สองถังนี้ก็เช่นกัน โอ้เรามี ปุ๋ยหมักชั้นดีเลยเนี่ย ตาเอ๋เห็นไหม น้ำหมักเศษอาหารน้ำหมักกากถั่วเหลืองก็ใส่ได้นี่น้ำหมักปลาอุ้ยคนหน่อย อันนี้น้ำหมักปลาที่มีทั้งเศษอาหาร บ้านเรามีเยอะ นะเออยังหัวเป็นชิ้นๆอยู่เลย เราเอาน้ำหมักปลามาใส่ใครสนใจน้ำหมักปลาต้องไปช่องน้องตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์นะจ๊ะทุกคน เนี่ยไปกดติดตามน้องตั้มได้น้องตั้มเขาขายพวกน้ำหมักปลา ขายพวก ปุ๋ยอ่ะเออไปติดตามดู น้องตั้มเขาจบเกษตรโดยตรงนะจ๊ะทุกคน เพราะฉะนั้นคนที่จบเกษตรเนี่ยเขาจะรู้ มีทั้งทฤษฎีและปฏิบัติเลยแหละ มีการทดลองนู่นนี่นี่นั่นด้วย เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยได้ความรู้จากน้องตั้มเนี่ย พวกน้ำหมักปลาเนี่ยแหละ ต้นไม้งามดีด้วยนะ อืม เป็นไง เนี่ยน้องดวงรัตน์ตลาดอัยราให้มา ให้กากถั่วเหลืองให้เปลือกกล้วยแล้วก็ให้เก็บเศษปลาที่ตลาดมาให้เรา อุ้ยเป็นตาฮักน่ารักที่สุด โซนนี้ อ่ะ อันนี้แตกยอดแล้ว อันนี้ตัดแต่งไปนะเนี่ยที่เขาดูโทรมๆอ่ะอันนี้หม่อนเชียงใหม่ อันนี้มะม่วงหาวมะนาวโหหิว อันนี้หม่อนเชียงใหม่ถ้าจะดูหม่อนนอกหม่อนแปลกๆไปดูช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ ใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น แล้วก็ไปซื้อบอนสีไม้ด่าง เอ่อหม่อนที่ช่องเดโชสุขอินตามไปที่เพจดีกว่าสมมติใครที่ เอ่อเล่น Facebook อ่ะ ตามไปที่เพจมารีเขาตาเที่ยงนครพนม ไปที่เพจน้องปอก็ได้ปอพันวลีอ่ะน้องน้องปอสองตายายเนี่ยขยันขยัน ขยันขายของขยัน โอ้ย ขยันทำมาหากินกันทั้งคู่เลย ทำไปพวกเรามีแรงเนาะตอนนี้ทำไป ทำไปเรื่อยๆ เนี่ยเราจะเอานานเฉวยเนี่ย มาตัดแล้วก็เอาไปหมักทำน้ำหมักไล่แมลง พวกเนี้ยเอาพืชผักขมๆสามกิโลต่อน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลหมักไว้นะสักเดือนหนึ่ง แล้วก็กรองน้ำแล้วก็ไปฉีดพ่น พวกพืช พวกต้นไม้ที่มีเพลี้ยมีแมลงมีแมลงหวี่ขาวอ่ะ ถ้าขี้เกียจฉีดก็เด็ดอย่างนี้แหละเนี่ยไปใส่ตามกระถางที่ มันมีพวกแมลงหวี่อ่ะ หายหมดเลย พืชผักขมๆก็เหมือนเป็นยานะ มันช่วยรักษา โรคพืชได้นะเราว่านะ ลองดู เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็เอามาใส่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  โยนโยนไป นึกก่อนว่าถ้าเกิด เอ่อเขาหมดอายุขัยแล้วเราจะเอาอะไรมา มาลง นี่วางบนพื้นปูนซีเมนต์ทั้งหมดเลยเนี่ย ไม่มีฝาปิด เอามะพร้าวสับรอง แต่จริงๆอ่ะเดี๋ยวเราจะบอกว่าถ้าใครทำจะทำแบบเรานะ เราแนะนำให้เอาหิน เอาหินเอากรวดดีกว่า มารอง ก้นกระถางไว้ ให้สูงสักประมาณสัก สองนิ้ว จะดีที่สุด เพราะเราเอามะพร้าวสับรองไว้เนี่ย มันก็ย่อยสลายไป แต่ดีที่ดินไม่แน่น เพราะว่าพื้นตรงนี้ เขาไม่สม่ำเสมออยู่แล้ว มันก็จะมีช่องว่าง ให้น้ำไหลออกมาตลอดแต่ดินร่วนซุย เพราะโดนน้ำหมัก โดนน้ำหมักเศษอาหารนะโซนเนี้ยทั้งโซนเลย แล้วก็ มาได้น้ำหมักกากถั่วเหลืองเปลือกเอ่อกล้วยได้โพแทสเซียมอีกก็ยิ่งทำให้ เอ่อดินเขาร่วนซุยไง งามไหม งาม เนี่ย ตัดกิ่งปักชำติด ติดง่ายๆเนี่ยผักชีลาวเนี่ย เนี่ยผักชีลาวโกจุลาแล้วแต่ใครจะเรียก หอม หอมดี ปักชำก็ติดง่ายๆเนี่ย เนี่ยที่เห็นเห็นนะปักชำทั้งนั้นน่ะ อันนี้กินไปเด็ดใส่มาม่านะยังอร่อยเลยนี่ ต้มมาม่าเราชอบไปต้มมาม่านะ อ่อมแซ่บตำลึงหวานเนี่ยต้มจืดใส่หมูสับก็อร่อยใส่หมูสับ เอาไปแกงก็อร่อยด้วยเช่นกัน แต่หลายคนเอาไปอ่อม เนี่ยพอเขาเยอะๆมากๆแล้วเดี๋ยวเราก็ถอนทำปุ๋ยหมัก ปลูกไว้ทำปุ๋ยหมัก <laughs> ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราเนี่ยนะจ๊ะทุกๆคน นะ ทุกช่องให้ความรู้มากๆหลายๆคนน่ะยังไม่ได้ทำช่องนะตอนนี้ก็ทำซะถ่ายแนวนอนแล้วก็ทำแล้วก็เรียนรู้ควบคู่ไปด้วยแอบแอบทำช่องก็ได้ทำไปเรื่อยๆลงคลิปไปรัว คนไหนที่ติดตามเราตอนนี้ก็อยากให้ทำช่องนะสำหรับคนรักการปลูกนะ คือช่องเราเป็นช่องเจาะกลุ่ม ช่องเจาะกลุ่มคนรักการปลูกผัก ช่องเจาะกลุ่มคนทำเกษตรเพราะฉะนั้น โอกาสที่คนรักการปลูกจะมาเจอช่องเราค่อนข้างสูงทีเดียว นะอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆไม่ต้องไปไหน ขยันลงคลิปแบบรัวๆเดี๋ยวจะมีคนมากดติดตามเองอ่ะ อืมลงคลิปสั้นคลิปยาววิธีทำต่างๆลงเข้าไปให้หมดหมด นะจ๊ะทุกคน ขยันทำคลิปลงคลิปกันบ่อยๆดีละอยู่ในกรอบของ กฎหมายอยู่ในกฎระเบียบข้อบังคับของ YouTube ทำไปเรื่อยๆถ้าไม่รีบเปิดสร้างรายได้ทำไปอย่างมีความสุขอ่ะมันก็มีความสุขนะ ตื่นเช้ามาเนี่ยโอ้ลงสวนมีความสุขจะตาย โอ้ อกสาวชาวสวน นอนหนาวใจรันจวนอยู่บ้านกลางสวน ทุเรียน ลมหนาวพราวพัดพลู ฤดูผลัดหมุนแปรเปลี่ยน วัยสาวหมุนเวียน มาสิบแปดหน้า ฝน โอ้ ดึกดื่น คืนนี้ ในสวนยามราตรีแจ่มจ้าด้วยสี แสงจันทร์จบ แค่นี้นะ <laughs> ไปแล้วงานเยอะ